พี่น้อง เดี๋ยวสิเตรียมตัวต่อเติมบ้านเนาะ เพราะว่ายากเบิดมื้อกับธุระเนาะ น้ำท่วมบ้านหลาย รอบ่ไหวแล้วพี่น้อง รอบ่ไหวแล้ว <laughs> สั่งของมาแล้ว รอช่างเลยบัดทีนี้ เอา ช่างเอ๋ยมาให้เร็วๆ เด้อ บ้านฉันน้ำท่วมหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลงเสา ลงปูน ลงทราย ก็เลยยากธุระเนาะ ก็เลยแบบบ่ได้นั่นอันนี้เต็มที่ปานใด คายากกับธุระ สิต่อเติมบ้านแหละพี่น้อง ก็สิเฮ็ดสองชั้นเนาะ ฝนตกน้ำท่วมเบิด นั่งอยู่นี่ น้ำเข้ามาเคิ่งขาเข่า ยายข้าวหอมก็เลยตัดสินใจถมดิน ถมไว้แต่ปีกาย ปีหนึ่งแล้ว เอ้า จั่งใดก็สิต่อเติมอีกจักสองห้อง ย้ายของออกเนาะพี่น้อง มันกำลังเท กำลังเอาของมาลงให้ ลงเสา ลงปูน ลงหยังให้อยู่เนาะ พอดีก็รอเพิ่นนั่นแหละ รอเพิ่นมาส่งของ สิได้ไปรับหลาน เขียนใบให้ช่างเพิ่นเอิ้นไปเขียนใบประมาณ เขียนแล้วก็สิลงของ ลงหยังแล้วก็สิไปรับข้าวหอมเนาะ ค่อยมีเวลาจั่งซี้ล่ะ บางเทื่อก็ไปตลาด มื้อเช้านี่เคิ่งมื้อพี่น้อง ไปเสียค่าไฟ ไปเสียฌาปนกิจ ไปซื้อนม ไปถ่ายคลิป กินข้าวเกือบเที่ยง กลับมาบ่ายโมง เกือบเที่ยงกว่า บ่าย 2 บ่ายโมง บ่าย 2 ก็เสามาส่ง 4 โมง ดินหินทรายมาส่งอีก อ่ะ เฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ล่ะ ขยับไปขยับมา จะไลฟ์สดแหน่ บ่ไลฟ์สดแหน่ วิดีโอแหน่เนาะ บางครั้งก็ไลฟ์ยามคืน แต่ว่าเมื่อกี้ว่าจะถ่ายไลฟ์ เพิ่นก็เปิดเพลงนะคะเนาะ <coughs> เพิ่นก็เปิดเพลง แต่จังหวะนี้ก็เหมาะแล้ว เพิ่นบ่เปิดเพลง อันนี้ไปเที่ยวบางแสนมาเด้นี่ ได้ตุ๊กตาน้อยกับหิน <coughs> กับหินอันนี่ ของที่ระลึกมาจากบางแสนเด้ <laughs> ไปเที่ยวมา พาข้าวหอมไปปิดเทอม เพิ่นไปคิดฮอดแม่เพิ่นเนาะ <coughs> แล้วเพิ่นก็ดำลง ดำทรายลง <coughs> เอา อีกสักอาทิตย์หนึ่ง บ้านหลังนั้นแล้ว เฮาก็คือสิได้เฮ็ดอยู่ดอก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งคลอง น้ำไหลขึ้นมาเต็มเบิดนี่ ไหลเข้ามาในบ้านนี่ นี่ หม่องยายข้าวหอมยืนอยู่นี่ นี่ไหลเข้ามาเบิดเลย ก็เลยได้ตัดสินใจเฮ็ดใหม่เนาะ <laughs> ขยับบ้านใหม่ มันอยู่ใน มันอยู่ลึก มันอยู่ต่ำ ยายกับสองยายเพิ่นกำลังยืนเบิ่งเนาะ พี่น้องเบิ่ง กำลังเฮ็ดให้เฮา นั่น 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 ถืกใจก็หอมแล้ว เลิกเรียนมาเล่นขี้ดินทรายมา <laughs> ฝนตกพี่น้อง เบิ่งเหล็กเส้นมันก็มาส่งละ <coughs> สองห้องก็ส่ำเฮือนหลังหนึ่งนั่นแหละพี่น้อง ของก็แพงแพงเด้ซุมื้อ เฮ็ดหลายก็บ่ได้ เฮ็ดพอได้อยู่ <laughs> ว่ามันอยู่ในโพด ต่ำ เอาหินเอาดินเอาทรายมาส่ง ก็พอดี สักพักหนึ่งก็สิออกไปรับหลานเนาะ นี่แหละ ก็เลยยากการงานจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็เลยได้กลับไปหาพี่น้องแหน่ ได้ไลฟ์บ้าง ได้ย้อนหลังให้บ้างเนาะ หลังๆ มาก็บ่ค่อยได้ไลฟ์ดอก ไลฟ์ก็บ่เปิดตา เปิดกั้นการมองเห็น ก็เลยพยายามเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะ เฮ็ด 3 เฮ็ด 4 เฮ็ด 5 เฮ็ด 6 เฮ็ด 7 เฮ็ด 10 12 14 ตามนั่นเนาะพี่น้อง เพิ่นมาเคลียร์บิล ขอบคุณนะคะ ที่มีการรับชมนะคะ หน้าบ้านมันก็ปลูกต้นตะปบ เพิ่นก็กวาดจวดจวดจวดอยู่ฝั่งพุ้นเนาะ เพิ่นก็ดีๆ ดอก ข้างๆ เวลายายทวดเพิ่นป่วย เพิ่นก็มานอนเฝ้าเป็นหมู่เนาะ จนว่าเพิ่นเสียชีวิตนั่นล่ะ เพิ่นก็มานอนมาอยู่มาซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเนาะ <coughs> หลานน้อย <laughs> ยืนเกาะอยู่ในบ้านก็จั่งซี้แหละพี่น้อง จริงๆ แล้วอยากออกไปอยู่ทุ่งนาอยู่เด้ แต่ว่าโอกาสบ่อำนวยเนาะ จัก 4 ปี 5 ปี 10 ปี <laughs> หาเทื่อได้ออกไปอยู่ทุ่งเนาะ เฮ็ดไว้พอได้อยู่บ้านเนาะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับรับชมเนาะ นี่แหละก็คือเหตุหนึ่งที่บ่ค่อยมีเวลาไปไลฟ์สดไปอันนั้นอันนี้ ก็ไปเข้าวิดีโอบ้านเอาเนาะ แต่ละก็ยากเนาะ มื้อเที่ยงบ่ายสิได้กินข้าวก็แปดเที่ยงเนาะ เอา ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอบ